คุณว่าเขาเหนื่อยปะ
เหนื่อย นี่ยังไม่ทันออกเลยอะ
จะสี่โมงละจัตุจักรจะปิดละ
ไปไม่ไป
ไป
ไปก็ไปดิ
เฮ้ย นี่คือการใช้งานกันสั่นครั้งแรกของเอิร์ธยามาโมโตะ
และนี่คือสภาพคนที่ถ่ายนะคะ ทะเลาะกับกันสั่นมาประมาณครึ่งวันแล้ว ก็คนมันจะเป็นยูทูบเบอร์อะโอเค วันนี้จะไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ที่จัตุจักรแบบว่าเราไม่ได้ไปกันมานานแล้ว
อืม
แล้วก็อยากจะไปดูว่าที่จัตุจักรมีอะไร
จริงๆแผนก็มีแผนคืออยากหาซื้อต้นไม้ปลอมต้นไม้เอามาแต่งห้อง
ซื้ออะไร ต้นไม้ปลอมเท่านั้น
ใช่เพราะว่าเคยเลี้ยงต้นไม้จริงแล้วก็ตายหมดเพราะว่านิ้ง
พี่เอิร์ธเลี้ยงตาย พี่เอิร์ธ
นิ้ง
พี่เอิร์ธเลี้ยง นี่โต
แล้วก็ปล่อยให้เรา
โตเรียบร้อยแล้ว นี่เราปลูกหลายต้นมากนะคะ มีแต่ต้นไม้ปลอมทั้งนั้นนั่นแหละค่ะ
ตัวอย่าง อุ้ยต้นนี้สวยมาก
เอ้ย แล้วเขาอยากจะไปซื้ออะไรอีกนะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเราไปดูกันหน้างาน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาว่าเราได้อะไรกลับมาบ้าง
กระโดดแล้วดึงไปถึงเลยปะ
เอาปะล่ะ
เอาไหมทำได้ด้วยเหรอ
เข้าใจคำว่า TikToker มาก่อนปะ
จริงปะ TikTok นี่ทุกคนจะมี skill warp เหรอ
หนึ่งสองสาม
Oh my god
ถึงแล้วเวอร์เขินเอาจริงคนเยอะมาก
<laughs>
วันนี้คือเราโชคดีมาก
ที่
เพราะว่าจัตุจักรไม่มีแดดเลย
จริง
แล้วลมแบบลมเย็นฟ้าครึ้ม <laughs> แต่ฝนไม่ตกนะ
คือจริงๆอ่ะวันเนี้ยงงมากที่เป็นหน้าร้อนที่มีลม
เมษาที่หนาว
หนาวมากอ่ะอากาศดีมากสองสามวันมาเนี้ย
พันคอกี้ไหมคะ น่ารักอ่ะ แต่ว่าไม่มีพันคอกี้อ่ะ
อ้าวอดเหรอ
อุ้ยจานอันนี้น่ารัก
ดีเนาะ เอาจริงเราแอบซื้อจานกันไปไหม แต่จานบ้านเราเยอะมากนะแฟน
เยอะมาก โอเค ไปต่อ
Let's go
อุ้ยยี่สิบห้าบาท น่ารัก
เอออันนี้ดีนะ เดินทางกันต่อ let's go
โห จานสวยมาก
อยากซื้อไหมคุณเอาซื้อไปแต่งก็ได้นะ
ดูดิ น่ารักอ่ะ พอรู้แล้ว เราต้องเริ่มจากซื้อต้นไม้ปลอมก่อนแล้วเราค่อยมาหากระถาง
ว่า โอเคโอเคโอเค
เราพุ่งไปตรงโซนต้นไม้กัน
ได้เดี๋ยวมันจะปิดซะก่อนไป let's go <laughs> เร็ว
ไม่ต้อง let's go ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เร็วกว่าที่คิด
คือร้านนี้เป็นร้านที่เราเคยมาซื้อแล้วนะคะ
ก็คือต้นไม้ปลอมที่บ้านเราก็คือร้านนี้แหละ
ลายสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
ที่รักเขาดีใจที่คุณเลือกต้นไม้อ่ะ
น่ารักเนาะ
อุ้ยอันนี้ดีสีนี้ดีมาก
สวยอ่ะ อันนี้อันละร้อยสี่สิบ
อันละเหรอ เฮ้ยก็โอเค ดีปะ
คุณภาพดีนะ
อุ้ยโดนปะ
น่ารักนะ เอาปะ
เอาเอาอีก
หมดตูดแน่ ซื้อต้นฮีกันปะ
ที่รักเราอยู่ไหนกันอะ
เปลี่ยนบ้านให้เป็นป่า
<laughs> ยางมันใหญ่ไป
อุ๊ย อันนี้น่ารัก พันห้าร้อยแปดสิบ
สนุกอะ
จริง
เอาจริงคุณสวยนะเว้ยเวลาอยู่กับต้นไม้อะ
จริงวะ
สี่ปาเอ้าแล้วเมื่อกี้เซตเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
ดีปะ ชอบหรอ
เซตเมื่อกี้ดีเลยแล้วคุณเอาดอกบัวไปทำอะไรไปไหว้พระเหรอ
ลิลลี่
คิดว่าวันนี้จะเสียเงินกี่บาท
ไม่แน่ใจแล้วล้มละลายเลยอะ
<laughs> คือกะเอาให้อูฟูเลยใช่ไหมคือบ้านสีเขียวใช่ปะไม่รัก
เอาต้นไหน
เอาวันนี้ต้นงิ้ว
แทงตูด
เหมาะกับคนบาปๆอย่างเขา
แทงตูดคุณอะ
น่ารักนะเว้ยเอาจริงๆอะเอาไว้ในห้องทำงานเขาว่ามันก็ดูสวยนะ
มันดูแหลมอะ
ที่รักเขาไม่ได้เอาต้นไม้มาเสียบกันเขาวางไว้เฉยๆแต่ว่าเขาว่ากระจายกระจายน่าจะดีกว่าเอาต้นนี้ไว้ในห้อง
จริงเขาชอบนะ ถ้าเขามีบ้านเขาจะซื้อ
นี้จะเอาไว้ในคอนโดนอนตรงไหนอะ ไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ตอนนี้เราว่าน่าจะล้มละลายไปประมาณ สองสามพันละเพราะที่ดูจากการที่นิ้งเลือกแต่ว่าเรากำลังหาต้นไม้สูง
อืม
เพื่อที่จะไว้ในห้องทำงานแต่คิดไม่ออกว่ามันควรจะต้องเป็นยังไงชอบต้นที่มันคลีนคลีนเนาะเรามีเวลาตรงนี้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วเราต้องไป
เลือกไม่ถูก
เลือกกระถางกันแล้ว
นี่ไหม
อันนี้เลือกมั่วมากเลยอ่ะเลือกไปเรื่อยแล้วอ่ะ
อันนี้ต้นอะไรอะคะพี่
ต้นไม้ปลอม
ต้นมะกอก
อันเนี้ยแล้วอันนี้เรียกอะไร
ต้นมะดีด
ดีดมะกอก
โอ้ย
หุย
โอ้ยเล่นมุกนะ
มานะเราก็จะเดินวนกันอยู่ตรงนี้แหละเข้าป่า
เนี่ยต้นมะกอก ดีดมะกอก
<laughs> อยากเล่นมั้งเหรอมันโดนเหรอ
แล้วเนี่ย
อันนี้เหรออะไรดีดเลมอนเหรออะไรอ่ะ
ช่างมัน
ทำทำไมอ่ะ
ไปเหอะเทียบพอละ
ที่รักหรือเอาจริงๆเป็นเวนี้ไปเลยเหรอไว้ในห้องทำงานมันก็อาจจะเฟียวก็ได้นะเฮ้ยสนสนเฮ้ยเฮ้ยจ่ายเงินด้วย
ต้นนี้เท่าไหร่คะสองพันสี่ขอเอาลงมาดูได้ไหมคะ
สองพันสี่ มันจะแทงตอนทำงานปะ
เฮ้ยสวยนะ
เออแต่อันเนี้ยเขาชอบนะแบบมินิมอลเอาแล้วล่ะ
คอเลยเหรอ
เคาะเดี๋ยวมาสรุปราคาให้ใช่ในซองในซอก
ใช่ปะไอ้ซอกตรงนั้น ยิ่งใหญ่มาก ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นผู้ชายที่สู้ชีวิตมาก สูงมาก เรามาหากระถางให้น้องอยู่นะคะ ได้กลับมาแล้วนี่ อันนี้คือต้นของเรา
เฮ้ย
ก็สวยดีนะ
ต้นนี้ก็ขาวสวย
นี่เราเพิ่งซื้อกระถางนี้ไปนะคะ สีขาว และฉันก็ได้ที่วางไข่ น่ารักไหมแฟน
เออ ไหนขอดูดิ อ๋อสีแบบนี้เลย อุ้ยแบบนี้เลย ไหน
วิก็เจ็บนะ
ไม่ได้ขนของอะไรอย่างนี้นานมาก
สนุกอะ
สนุก และอากาศมันเย็นด้วยอ่ะโคตรดีอ่ะวันนี้
นี่และอันนี้ก็เป็นเหล่าต้นไม้ที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอพี่เขาห่อกระถาง
เราไม่รู้เลยอ่ะว่าจะขนกลับยังไงอ่ะต้นเนี้ย
คือต้นนี้ตัวเท่าเราอ่ะ
กระถางอีก จริงสูงกว่า
ขอบคุณนะคะพี่ นี่นะคะ เยอะมากทุกคน ถ้าใครว่าผู้ชายคนนี้สู้ชีวิต เม้นมาให้หน่อยนะคะ <laughs> เหนื่อยมาก ทุกคนเราจะถึงรถแล้วนะ
ที่รักเขาจำไม่ได้แล้วว่าว่าเขามีมือกี่ข้างอ่ะมันชาจนแบบเหลือรู้สึกว่าเหลือมือข้างเดียวอ่ะ
สงสารนะ คุณจะได้รักต้นไม้นี้เยอะๆ
รักมากมันอยู่ในห้องทำงาน เขาจะตั้งใจทำงาน ถือว่าสำเร็จ
สุดยอดกว่าจะถึงรถทุกคนมันเหนื่อยมาก
จริง
ขนาดที่แบบมาในวันที่อากาศไม่ร้อน ลมเย็นสบาย แล้วก็คนก็ไม่ไม่ค่อยเยอะ ก็ยังเหนื่อยแล้วเดินที่สำคัญเดินไปแค่สองล้าน
อืม ใช่ เออว่ะที่รัก
เราเดินไปแค่สองล้านเองอะ
ที่รักทำไมเราอ่อนแอขนาดนั้นวะ
ทุกคนแต่เชื่อว่าสองล้านที่เราซื้อมามันตะลึง แต่สิ่งที่เราได้คือ
สิ่งที่ต้องการ
สิ่งที่ต้องการนะคะ วันนี้เอาจริงๆหมดไปไม่เยอะนะ
ประมาณทั้งหมดเลยสี่พัน
สี่พัน
มันก็แพงนะแต่ว่าในความแพงมันก็แลกมากับต้นไม้ที่มันดูจริงคือถ้าเกิดเป็นร้านอื่นก็อาจจะมีถูกกว่านี้แหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขาทำต้นไม้ปลอมได้ได้เหมือนจริงอะแล้วพอมันเหมือนจริงมันดูไม่ไม่เป็นพลาสติกอะ
นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าโมกลับไปแกะที่บ้านดีกว่า
ดึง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 
เย้ ถึงบ้านแล้วทุกคน เหนื่อยมาก ดีใจมากที่ได้ต้นนี้มา เร็วจะเปิดแล้ว
เย้
โอ้ย ห้องดูสวยขึ้นมาเลยนะ
จริงเฮ้ยอันโหสวยจริงอ่ะ
มา เรามาตั้งให้ทุกคนดูดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือต้นนี้นะคะ
โอ้โห เป็นไงเหมือนจริงไหม
นี่แล้วก็อย่างที่สอง พอเราได้ต้นไม้มาแล้วเราก็ต้องมีกระถางนะคะ
ถูกต้อง
กระถางกับขาตั้งนะคะเก้าร้อยบาท
ที่รักเหมือนอยู่พัทยาเลยอ่ะเหมือนข้างหลังเป็นต้นมะพร้าวอ่ะ
ต้นนี้คือต้นอะไร
ต้นจันหอม
จันหอมนะคะราคา
สองพันสองร้อยบาทยิ่งใหญ่อยู่นะ
เอาจริงสวยมากคือ
ยิ่งใหญ่อยู่นะ
texture เขาเหมือนต้นไม้จริงมากคือจะบอกว่าเรามาร้านเนี้ยก็คือจบเพราะว่ารู้สึกว่ามันใหญ่ด้วยหนึ่งสถานที่เขาก็แบบน่าเลือกชมแล้วต้นไม้เขาแต่ละต้นก็คือเหมือนของจริงอะ
อืม อืม
คุณภาพดีแต่ราคาก็อยู่ในแบบกลางๆนะอันนี้จะเป็นไม้สักนะทุกคนขาตั้งกระถาง
เฮ้ยมันไม่ล็อกไม่ลงเหรออ้าว
ไม้สักกี่บาทพี่เอิร์ธ
เขารวมมาทั้งหมดเก้าร้อยบาทถ้วนอันนี้เขาแถมให้
ตัวฐาน
ใช่เป็นตัวฐานเอาไว้วางแจกัน
อันนี้จะเป็นร้านเดียวกันนะคะก็คือกระถางกับขาตั้งร้านทองประเสริฐนะคะทุกคนนี่คือไม้เขาเป็นไม้คุณภาพดีเป็นไม้สักคือจริงๆขาตั้งอ่ะมันมีหลายเกรดมากแต่อันนี้ก็เป็นเกรดแบบไม้สักและร้านเดียวกันกับกระถางก็คือนี่กระถางต้นไม้กับ
เออ อืม อันจิ๋ว
ที่วางไข่
ที่วางไข่จริงๆมันจริงๆมันคืออะไรอ่ะแฟน
คือมันก็คือที่วางไข่นั่นแหละจริงๆก็แล้วแต่เราใช้ที่วางไข่หรือจะแบบ
มันไข่ อ่าหรือว่าถ้าเกิดอยากเมาหน่อยก็สาเก
ที่กิ่งก็ได้ ก็เป็กนี้
เป๊กหนึ่ง
นี่แล้วก็ที่เลือกกระถางนี้เพราะว่าเราจะใส่อันนี้เข้าไปชุบนี่สวยมาก
โอ้ my god
ดูไหม
คือยิ่งใหญ่มากอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวจะไปให้ทุกคนดูว่าเราจะไปไว้ในห้องไหนอุ้ยสวยอ่ะ
เหมือนจริงมากอ่ะอันนี้คือเขาทำเหมือนเป็นแบบเป็นใบที่ตายแล้วแล้วก็ขึ้นมา
เป็นใบที่ ชายตายแล้ว
คุ้มอ่ะ
นี่เราต้องงองอมันลงมาหน่อย
เออ
ให้มันแบบแบแบลงมา
โหยิ่งใหญ่ไปป่ะ แฟนเขาเอาไว้ในคอนโดป่ะ
อยากได้ใหญ่กว่านี้นี่อยากได้แบบ
จริงเหรอ ว้าว
ถ้ามีบ้านอยากทำแบบนั้นอะเป็นสวนไปเลยอะไรเงี้ย
เข้าใจได้แต่ไม่ใช่คอนโดคุณลองคิดตอนย้ายออก
นี่ จริงตะลึงอันนี้คือต้นเก่าอันนี้คือต้นที่เคยซื้อเอาจริงๆซื้อร้านเดียวกับร้านนั้น
อืมอืม
ร้านเดียวกับวันนี้ที่เราไปคือมีในห้องก็ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำดูร่มรื่น
มาเรามาต่อกันนะคะให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้คือจะเป็นลิลลี่คืออันนี้หาได้ทั่วไปในแอปส้มหรืออะไรนะแต่ว่าอย่างที่บอกร้านนี้มันเหมือนดอกจริง
นี่
คือ texture มันคือแบบ
เออว่ะ
เป็นพลาสติกหนึบๆอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยทุกคนมันเหมือนจริงมาก
มันนิ่มอ่ะ
ใช่มันนิ่มๆนะมันเป็นพลาสติกนิ่มๆไม่ใช่พลาสติกแบบแข็งๆอ่ะนี่สวยมากมา ช่อที่สองในนี้มีอะไรบ้างมาดูอันนี้คือลิลลี่เนาะ
นี่มันทิวลิปไม่ใช่ลิลลี่
ทิวลิปค่ะทุกคนทิวลิป
โคตรมั่วเอาจริงๆมั่นใจด้วยเอาประเด็นอะเขาอ่านว่า
นี่แล้วก็อันนี้นะคะที่เราซื้อมา
อันนี้เราจะไปแต่งแบบว่าเราเห็นพวกคนที่แบบแต่งบ้านเขาชอบเอาอันเนี้ยน้อยๆ
เออ
แล้วก็ไปใส่ในแจกันเรารู้สึกว่ามันเท่มากเลยอะมันดูมินิมอลมาก
แล้วอย่างที่บอกคุณภาพร้านนี้เหมือนต้นจริงแล้วอะ
คือคุณอวยเหมือนเขาจ้างเลยอะ
จ้างสิ จ้างได้นะคะไม่คืออะไรชอบแล้วมันรู้สึกดีมันจะรู้สึกว่าแบบ
<laughs> อ่าอ่าอยากจะอยากจะ present เนาะ
เออ มันดีจริงอะและอย่างสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะจะบอกว่าที่เลือกน้องต้นนี้มารู้สึกว่าด้วยสีของเขาอ่ะมันดูเหมาะกับคอนโดเรามากมีความแบบ
อืม
earth tone วางไปแล้วมีละมุนอ่ะ
อืม
แล้วมันมีความฟุ้งๆอ่ะมันทำให้ห้องดูอบอุ่นอ่ะหุยอากาศดีอ่ะนี่ประมาณนี้
แต่มันดูแพงจริงอะ
ก็แพงจริงอ่ะอันละร้อยสี่สิบกว่าบาท
แต่มันคุ้มนะเชียร์นะเชียร์นะ
คุ้ม พอพอพอรู้สึกว่าพวกต้นไม้ปลอมหรือดอกไม้ปลอมอ่ะมันอยู่กับเราตลอดมันไม่มีวันตายก็เลยน่าจะอยู่กันอีกยาว
ใช่ใช่ แล้วก็เหตุผลที่ซื้อต้นไม้ปลอมเพราะว่าห้องเราอะแดดลงไม่ถึง
ๆใช่
พอมันแดดไม่ถึงปุ๊บเราคิดว่าการปลูกอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ไม่รอดตายค่ะ
มันจะมันตายอ่ะ
คือไม่ใช่ว่าไม่ลองลองมาแล้วตายหมดก็เลยรู้สึกว่าต้นไม้ปลอมคือทางออก
เออ เพราะว่าเราอะชอบแบบว่าชอบความธรรมชาติเนาะ
ชอบธรรมชาติแบบปลอมๆค่ะ <laughs> แต่ต้นนี้คือภูมิใจ
อันนี้สวยมาก
สวยมากรู้สึก
มันดูจริงอ่ะ
รู้สึกดีที่ซื้อมารู้สึกแบบคิดถูกตอนแรกว่าจะเอ้ยกั้นใจแต่รู้สึกว่าคิดถูกแหละที่ซื้อมาก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเย้แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เราไปทัวร์จัตุจักรมาก็ไม่เรียกว่าทัวร์เรียกว่าไปซื้อต้นไม้ปลอมมาตกแต่งห้องนะคะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามาก
อืม ก็คือวางแผนกันแล้วว่าอยากจะหาต้นไม้ปลอมหรือว่าอยากจะหาอะไรมาแต่งบ้านหน่อยคือตอนนี้มันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันเบื่อเนาะห้องมันแห้ง
ใช่ มันอยากมีอะไรเขียวๆโอเคแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าจะให้ไปไหนนะคะลองคอมเมนต์กันมานะทุกคนขอบคุณที่ดูจนจบจนถึงตรงนี้นะขอบคุณมากค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
ๆอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่า ning จะเก็บอะไรไว้ที่ไหนบ้าง ning จะแต่งยังไง
คุณน่ารักไหม
น่ารักแต่มันวางบนไอ้นี่อีกแล้ว สรุปต้นแหละไม่ใช่ทิวลิปนะจ๊ะอย่ามั่ว
ลิลลี่
ไม่ใช่ลิลลี่ต้นทิวลิป
มันคือทิวลิป